หนึ่งห้องสุดท้าย ขนาด mini size เฟอร์นิเจอร์จากอีเกีย มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ คอนโดอยู่ซอยรามคำแหงร้อยเจ็ดครับ ทำเลทอง ย่านธุรกิจและการศึกษา ราคาแค่หลักแสนสุดคุ้ม เข้าไปดูที่ตึกกันเลย ทุกตึกมีที่จอดรถ มีระบบรักษาความปลอดภัย พี่ๆเข้าไปดูข้างในกันครับ ข้างในปิติตกแต่งให้ใหม่หมดเลยครับ พร้อมเข้าอยู่สะดวกสบายมากๆเลยครับ ห้องไซส์มินิราคาก็มินิด้วยครับ ห้องนี้ราคาหกแสนต้นๆเองครับ แม่แม่จัดสินเชื่อให้ด้วยฟรีเลยครับ มีคอนโดเป็นของตัวเองเริ่มต้นศูนย์บาท ไม่ต้องเสียเงินดาวน์ผ่อนง่ายๆสบายกระเป๋าครับ อยากให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของจังเลยครับ การเดินทางแสนสะดวกไม่ต้องงอรถส่วนตัวเลย ข้างหน้าใกล้ป้ายรถเมล์รถไฟฟ้าใต้ดินก็